ดูดวง 12 ราศี วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ดวงวันนี้ของชาวราศีเมษ การงาน คุณอาจได้รับมอบหมายงานใหม่แบบไม่ทันตั้งตัว แต่ก็เป็นโอกาสดี การเงิน มีรายจ่ายเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือของใช้จำเป็น ความรัก คนโสดมีโอกาสเจอคนคุยผ่านโลกออนไลน์ คนมีคู่มีเรื่องให้เคลียร์ใจ สุขภาพ ระวังปวดหัวหรือสายตาเพลียจากจอ พลังชีวิต วันนี้พลังงานของคุณอยู่ในโหมดเริ่มต้นใหม่ เหมาะกับการวางแผนและตั้งต้นสิ่งใหม่ หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ดวงวันนี้ของชาวราศีพฤษภ การงานคุณอาจรู้สึกว่างานไม่คืบหน้า เพราะมีบางจุดที่ยังไม่เคลียร์ การเงินใช้จ่ายเกี่ยวกับครอบครัวหรือบ้าน ความรัก คนโสดยังวนเวียนกับคนเก่าในใจ คนมีคู่ต่างคนต่างอยากอยู่เงียบๆ สุขภาพ ระบบย่อยอาหารอาจมีปัญหา พลังชีวิต วันนี้เหมาะกับการหยุดพัก ลองฟังความต้องการภายในให้ชัดเจนขึ้น หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ดวงวันนี้ของชาวราศีเมถุน การงานมีโอกาสแสดงฝีมือ แต่ต้องกล้ารับหน้าที่ การเงินมีโชคเล็กๆ จากเพื่อนหรือคนใกล้ตัว ความรัก คนโสดมีคนเข้ามาแอบชอบ คนมีคู่พูดคุยกันเข้าใจมากขึ้น สุขภาพ สมองล้าเพราะคิดหลายเรื่อง พลังชีวิต พลังงานวันนี้ดีมาก หากกล้าขยับ คุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ดี หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ
ดูดวง 12 ราศี วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ดวงวันนี้ของชาวราศีกรกฎ การงานได้รับแรงกดดันจากหัวหน้าหรือผู้ใหญ่คาดหวัง การเงิน ระวังของหายหรือจ่ายเงินโดยไม่ตั้งใจ ความรัก คนโสด มีคนอายุมากกว่ามาสนใจ คนมีคู่เหมือนเข้าใจไม่ตรงกัน สุขภาพ ระวังออฟฟิศซินโดรม พลังชีวิต ให้เวลาตัวเองได้พักใจ อย่าฝืนถ้าไม่ไหว
หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี วันที่ 6 กรกฎาคม
2568 ดวงวันนี้ของชาวราศีสิงห์ การงานมีโอกาสดีจากคนรอบตัว แต่คุณต้องเปิดใจรับ การเงิน รายจ่ายเพื่อภาพลักษณ์หรือของหรูหรา ความรัก คนโสดรู้สึกดี แต่ยังไม่แน่ใจ คนมีคู่มีโมเมนต์โรแมนติก สุขภาพ ปวดหลังหรือคอบ่าไหล่ พลังชีวิต วันนี้คุณดูโดดเด่นและน่าดึงดูด ใช้พลังนี้ให้เกิดประโยชน์ หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศีวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ดวงวันนี้ของชาวราศีกันย์ การงาน ระวังเรื่องคำพูดอาจสื่อสารผิดแล้วงานสะดุด การเงินเจอรายจ่ายเฉพาะหน้าที่ไม่อยากจ่ายแต่ต้องจ่าย ความรัก คนโสดยังลังเลในใจ คนมีคู่จะมีเรื่องให้ทบทวนความสัมพันธ์ สุขภาพ เครียดสะสมแบบไม่รู้ตัว พลังชีวิต อย่าตัดสินอะไรด้วยอารมณ์วันนี้ ใจเย็นจะเห็นทางออก หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศีวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ดวงวันนี้ของชาวราศีตุล การงาน วันนี้คุณดูโดดเด่น แต่จะถูกจับตามอง จงมั่นใจในสิ่งที่ทำ การเงินมีโอกาสได้รับคำแนะนำดีๆ ที่ต่อยอดได้ ความรัก คนโสดเริ่มเปิดใจ คนมีคู่ให้พื้นที่กันมากขึ้น จะเข้าใจกันดีขึ้น สุขภาพ ไมเกรนหรือสายตาอาจล้า พลังชีวิต โลกภายนอกเปลี่ยน แต่ภายในใจคุณนิ่ง ใช้ความนิ่งเป็นพลัง หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศีวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ดวงวันนี้ของชาวราศีพิจิก การงาน งานบางอย่างต้องลงมือเองถึงจะสำเร็จ อย่ารอใคร การเงินยังต้องหมุนหรือรอการตัดสินใจจากผู้อื่น ความรัก คนโสดอาจรู้สึกเฉยๆกับทุกอย่าง คนมีคู่เหนื่อยกับการทำให้เข้าใจกัน สุขภาพ พักผ่อนไม่เพียงพอ พลังชีวิต ถึงยังไม่ถึงเป้าหมาย แต่คุณก็เดินมาไกลกว่าที่คิด หยุดเปรียบเทียบแล้วไปต่อ หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ
ดูดวง 12 ราศีวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ดวงวันนี้ของชาวราศีธนู การงานมีคนเสนอทางเลือกใหม่ แต่คุณยังลังเล ลองฟังเสียงข้างในดู การเงิน ระวังการใช้เงินเกินงบ หรือรูดบัตรเพลิน ความรัก คนโสดอาจเจอคนอายุน้อยกว่ามาดึงดูดใจ คนมีคู่มีโมเมนต์น่ารักน่ารัก สุขภาพ ระบบย่อยอาหารอาจรวน พลังชีวิต บางครั้งความสุขก็อยู่ใกล้แค่ใจเบา ไม่ต้องวางแผนไปไกลนะ
หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศี วันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ดวงวันนี้ของชาวราศีมังกร การงาน โดดเด่นเรื่องการเจรจาหรือการติดต่อทางไกล การเงิน มีรายจ่ายที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีของใช้จำเป็น ความรัก คนโสดยังมุ่งทำงานมากกว่ามองหาใคร คนมีคู่จะช่วยกันเรื่องเป้าหมายชีวิต สุขภาพ ปวดคอ บ่า ไหล่ หรือออฟฟิศซินโดรม พลังชีวิต เมื่อคุณจัดระบบภายในได้ ทุกอย่างภายนอกจะคลี่คลายตามมา หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศีวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ดวงวันนี้ของชาวราศีกุม การงานได้รับแรงบันดาลใจใหม่ๆ หรืออยากเริ่มอะไรแหวกแนว การเงินมีเกณฑ์ได้เงินจากงานเสริมหรือสิ่งที่ไม่คาดคิด ความรัก คนโสดอาจถูกดึงดูดกับคนไม่เหมือนใคร คนมีคู่มีพลังงานสนุกชวนกันทำสิ่งใหม่ สุขภาพสดชื่นขึ้นกว่าหลายวันก่อน พลังชีวิต วันนี้คุณมีเสน่ห์แปลก ๆ ที่ใครก็มองหา จงใช้มันอย่างมั่นใจ หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ดูดวง 12 ราศีวันที่ 6 กรกฎาคม 2568 ดวงวันนี้ของชาวราศีมีน การงาน ระวังหลุดโฟกัส หรือทำงานไม่ตรงเวลา การเงิน อาจต้องยืมจ่ายบางอย่างชั่วคราว ความรัก คนโสดรู้สึกว่าใจไม่ค่อยมั่นคง คนมีคู่มีเรื่องเล็กน้อยทำให้ใจห่าง สุขภาพ ระวังภูมิแพ้หรืออาการปวดหัวจากการพักผ่อนน้อย พลังชีวิต วันนี้คุณต้องเตือนตัวเองว่า อย่าจมอยู่กับเรื่องที่ควรผ่านไปแล้ว หากคุณรู้สึกว่าพรายกระซิบกับใจคุณ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ